ล็อกตัวเครื่องนะครับ
ที่เข้ามาสูงไหมคะ เก้าสิบองศา
เก้าสิบองศาคืออะไรรู้ป่ะ
ห้า
คือตั้งฉาก ไม่ได้ได้ไม่ต้องกลัว ไม่เสียวแล้วเอาไปเฌอแตม
แล้วพ่อกันเล่นสิ
มาดูความหวาดเสียวที่คุณพ่อต้องเล่น
ดู โอ้โหแม่ปูเป้นี่แก๊งจักรยานเลยนะครับเนี่ย
แก๊งจักรยานแก๊งเฌอแตมนี่แหละค่ะ เอามีปัญหาอีกเชือกรองเท้าหลุด
อ้าว คือรองเท้าหลุด
มันไม่ได้หลุดนี่
โอ้โหนี่ปห้ายังผูกเชือกรองเท้าไม่เป็นเหรอครับเฌอแตม
เขา
ถูกแล้วแต่มันแก้ไม่เป็น
มันหลุดมันกลายเป็นปมเฮ้ยไปทางไหนอะเขาไปกันหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เขาใหญ่
นี่เรามาเที่ยวกันที่เขาใหญ่แล้วเช้ามาเรามี
ใช่
activity แรกเลยนะขี่จักรยานไม่รู้ไปไหนนะ
นั่นแหละไปกันดูแล้วว่า
ไปกันแล้ว ขี่เป็นเปล่าเนี่ย
เป็นแต่ไม่แข็งอะ
ไปสิ ขึ้นเลยลูกต้องใช้ speed หน่อยตรงเนี้ย ต้อง speed โอ้ย
ทำตามแม่อย่างนี้ไม่ได้
โอ้ย โอ้ยขึ้นไม่ไหว ซ้ายซ้ายซ้าย วันนี้เราจะมีกิจกรรมเยอะเลยนะนี่เป็นกิจกรรมแรกใช่ไหมแม่ปูเป้ ออกกำลังกันแต่เช้า ไปลุยต่อ
พี่เล่เฮ้ย
<laughs> ดูแม่ปูเป้ ดู มันมันเป็นทางชันไงขึ้นไม่ไหว
โยแล้วนี่ก็คือบ้านที่เราซื้อไว้ นี่เราซื้อไว้เป็นบ้านตากอากาศ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ของเป้นี่ของคนขับรถ
โอ้โห
เออ
งั้นหลังนี้ของเรา
เฮ้ย หลังนี้ของแม่บ้าน
ของแม่บ้านแล้วของเราอ่ะไม่มี
ของเรานอน
เรากระต๊อบ
นอนกระต๊อบ
สวยมากเลย
นี่เพื่อนๆเฌอแตมมาเที่ยวกันเต็มเลยนะสุดสัปดาห์นะก็มาเที่ยววันวันหยุด
ออกเดินทางมาตั้งแต่เย็นวันศุกร์นะคะมา
อืมเกิดอะไรครับเนี่ยทำไมต้องมาเข็นจักรยานยางแตกเหรอ
ใช่ มันเป็นทางลงแบบสนุกมากเลยทุกคนสนุกมากเลยอะ
อ่ะแล้วทำไมไม่ลงมาแบบทุกคนครับว่าเขาลงกันฟิวฟิวฟิว
เรากลัว
แม่ปูเป้ลากจักรยานลงมา
เรากลัว
เฌอแตมเมื่อกี้เฌอแตมบอกว่าอะไรนะ
ชวนคนค่ะ
ไปชนคนมาเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
คนน่ะเจ็บไหม
<laughs> อ้าว แดดออกแล้วนะครับมา เก็บจักรยาน เดินทางไปทำกิจกรรมต่อไปนะครับนี่นี่เรามีรถตู้ส่วนตัว รถตู้คันนี้สารพัด entertain
ไป
คือขึ้นแล้วเนี่ยไม่อยากจะลงรถตู้เท่าไหร่หรอกเด็กๆอ่ะ
กิจกรรมเยอะ
กิจกรรมเยอะนี่ขึ้นมาก
คนนี้เพิ่งมาจากอิตาลีค่ะ
เออนี่เราไปรับมาลงเครื่องเมื่อวานนี้เลยถึงบ้าน
ใช่มาจากอิตาลี อันนี้เป็นรถตู้ของน้องไออุ่น
ฮัลโหลฮัลโหลเสียงดะมัน drop ไปเลยอ่ะฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
เนี่ยเด็กๆร้องคาราโอเกะกันบนรถแทบไม่อยากจะลงไปทำกิจกรรมอื่น
คืออย่างนี้ด้วยความที่ แป๊บนึงนะลูกด้วยความที่
ใช่มีไมค์สี่ตัวค่ะเด็กสี่คน
เจบี แอล อ่ะเขา เขาเสียงดังกว่า
โอ้
Let's go below zero and hide from the sun. I love you forever and we'll have some fun. Yeah, let's hit the North Pole and live happily. Please don't cry, no tears now, it's Christmas, baby. My snowman and me.
ร้องเพราะกันทุกคนเลย
Yeah. My snowman and me.
เล่นกันหมดเลยเปล่าเนี่ย
หมดค่ะ
หมดเลย เรามาเล่นอะไรกันครับเนี่ย
เล่น zipline ค่ะ
line zipline ที่เป็นแบบลูดลงมาตรงเป้ากางเกง
บ้า
ไม่ใช่
zipline อ่ะเขาเรียกอะไรสลิงอ่ะที่โหนโหนข้ามไปข้ามมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วคนนี้เล่นเปล่าเนี่ย
I'm not scared.
เล่นเหมือนกันนะลูก
ฐานแรกเป็นอะไรรู้ยัง
ใส่ safety เรียบร้อย นี่เพื่อนๆเขาก็แต่งตัวกันเรียบร้อยนะ มีหลายฐานเลยให้เด็กๆฝ่าฟันกันวันนี้ อุ้ยโหตัวเล็กแค่นี้ก็เล่นได้ด้วยเหรอครับ สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
อ่า
เธอแต่หันมายกนิ้วโป้ง
ดูแลพี่ด้วยนะ ดูแลพี่เฌอแตมด้วยนะโอเคเปล่า
มือขวานะครับกุมไปที่รอก มือซ้ายนะครับ รวบเชือก safety ทั้งสามเส้นนะครับ รอรับไปได้เลยครับ
หัวก่อนดีคะเขาไม่
ยกเท้ายืนต่อด้วยนะครับ
เขาไม่ให้หัวทำไมคะจะไปถูกันเลยคะ
อ๋อ
อย่าอย่าให้หัวไป
อ่า
เป็นไงลูก ไหวป่ะ
ไม่เข้าใจค่ะ
ไม่เข้าใจเอาเอาละ
เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวจะได้รู้
ต้องลอง เนย่าสบายมากครับ เนย่าบอกหมูหมู โอ้มีพลิกหน้าพลิกหลัง โอ้โห เจมม่าครับ เจมม่า โอ้โห นี่ import มาจากอิตาลีนะครับ วัววัว เจมม่าบอกวัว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 แปลว่าอะไรครับ อ๋อมันใหญ่กว่าหมู วัววัว
เราก็นึกว่าภาษาอิตาลีไหม
อ๋อ ไออุ่นครับ ไออุ่น คือพวกเนี้ย ชาติก่อนเนี่ยเขาเกาะอยู่บนต้นไม้
เป็นลิง
เป็นลิงอยู่แล้วอ่ะดูคนนี้ครับ ดูคนนี้ เกือบจะเอื้อมมือไม่ถึง โอ้โห แต่ยังไหวอยู่ครับ เออเออโอ้โอ้แต่ดูสีหน้า มั่นใจมาก ไม่มีความน่ากลัว โอ้โห หมูหมูจะแต่บอกหมูหมู
ไม่พ่ออย่าพูดอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
วัววัว
เจมม่านี่เขาบอกว่าเขากลัวความสูงนะ แต่บอกว่ามาเล่น zipline นี่เขาบอกอุ้ยเขาอยากเล่นเขาชอบ
ชอบ
เขาไปเอาบาวมาไง แล้วชอบ
ไป ค่ายกับโรงเรียนนะคะ
อ่านี่ดูฟิวโอ้วัววัวใหญ่กว่าหมูนี่ฟิวโอ้โห สบายมาก
ยกเท้าถีบเบาะนะครับ
จับแน่น
โอเคเยี่ยมเก่งมาก
โอ้โห ไป
เหยียดขาเลย
โอ้โห นี่สั้นๆให้ซ้อมเดี๋ยวไปเจอของจริงกัน
ของจริงนะสูงแบบเหวเลยอ่ะ
<laughs> เราจะเดินไปไหนเราต้องมั่นใจนะว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันคล้องกับสลิงเราอยู่นะจะแตม เออโอเคไปเดิน โอ้โห สบายมาก
อุ้ยเหมือนจะสูงขึ้นสูงขึ้นนะเนี่ย
What?
ถึงยอดต้นไม้เลยอะเฌอแตม
Oh my god!
โอ้โหนี่เขามองอันนู้นแล้วเขาเริ่มใจสั่น
โอ้ my god
เอาละครับ ทุกคนกำลังจะค่อยๆไปฐานที่ยากขึ้นเรื่อยๆเฌอแตมขึ้นมาแล้วครับ ไปเลย โอ้โห หมูหมู
ไปเลย
ไปฟิ
เหยียดขาเลยสวยๆอ่ะ
วโอ้โห อย่างสวยงาม โถเฌอแตมบอกความสูงแค่นี้ทำอะไรเฌอแตมไม่ได้หรอกตอนนี้นี่เขาจะขึ้นไปที่เสานั้นอย่างสูงอ่ะ
สูงมากอ่ะ
เสานั้นโห ฟิวเดลลี่โอ้โห โอ้โหเดลลี่โอ้โห โอ้ยสูงกันเนี่ยเนลลี่นี่ดิ้นปิ๊กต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 ิ๊กไปด้วย ไม่กลัวเลย ฟิวโอ้โหเฌอแตมโอ้โห สูงมากเลยนะเนี่ย ขี่จักรยาน โอ้โห นี่เนลลี่นะครับน้องเล็กสุดของเรา สีหน้านี่ไม่มีความกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่กลัวเลยเนลลี่อ่ะ
ผ่านพวกนี้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นละอ่ามาแล้วครับเฌอแตมชูนิ้วโป้งให้พ่อไหวไหม ไม่ไหวเหรอ นี่ปั่นปั่นปั่น เออมาแล้วมาแล้ว จักรยานฉึกฉัก ฐานนี้อย่างอย่างสูงและอย่างไกล
ไกล
อย่างยาวอันนี้ zipline อันนี้ เจ็ดสิบเมตรนะอันเนี้ยไอโอนวิวสวยไหม ไม่ตอบหน่อยโอ้เดลี่โผล่มาโอ้โหนี่โอ้ยนี่ซิปไปซิปมาอืมเฌอแตมกรีดให้พ่อหน่อยนะ
กรีดเลยกรีดเลย
มาแล้วโอ้โห
มาแล้ว
โอ้โหเฌอแตมสงสัยจะตื่นเต้นครับเฌอแตมกรีดดังมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีหมุนตัวควงโชว์ปุ๊บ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 สลับขางอขาขึ้นงอขาขึ้นงอขางอขาวึบโอ้ ข้างบนซิปไปทางนั้นนะครับข้างล่างก็ซิปมาทางนี้ครับซิปสลับกันดิโอ้โหเนย่า เออ ไปแล้วโอ้โหเฌอแตมครับ นี่ ฐานสุดท้ายแล้วนะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆดูเด็กๆก็ออกกำลังกันเหงื่อออก เอาอีกรอบไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว <laughs> ร้อนอ่ะเดี๋ยวไปนั่งพักกันปะ
ร้อนอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะมาให้เด็กๆเวิร์กช็อปทำช็อกโกแลตกันที่ร้าน Chocolate Factory เขาใหญ่
เรามาเขาใหญ่ทีไรเราต้องมาแวะที่นี่ทำกิจกรรมสนุกๆแล้วก็มากินอาหารด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันด้วยแต่ก่อนไปทานอาหารเราก็ให้เด็กๆมาทำเวิร์กช็อปกันก่อน
เอาตัวนี้ไหม
อ๋อ เราจะทำช็อกโกแลตเป็นรูปพวกนี้ นี่เฌอแตมเขาทำช็อกโกแลตรูปปลากระเบนนะครับ ทุกคนนี่มีวี่แววเป็นเชฟมากเลยดูสิ ตั้งหน้าตั้งตาทำไหนเนย่ารูปอะไรลูก
ลูกแมวค่ะ
แมวเนย่าเป็นรูปแมว เนลลี่รูปอะไรลูก
อุ้ย Oh no, I'm so scared.
อุ้ยเอาแล้วครับเนลลี่แง ทำไปกินไปนะ
<laughs> Really? อร่อย
อร่อยใช่ไหมเจมม่าเจมม่านี่ตัวอะไรอ่ะเม่น
Oh no, oh no, oh no.
เม่น ไออุ่นรูปอะไรลูก
หมีค่ะ
หมี เนลลี่ เทใส่ปากเลย
เดลี่จะกินตลอด
เนลลี่ไม่สนใจผลงานแล้วนะครับ
เดลี่อร่อย
เนลลี่
โอ้ยเดลี่
แล้วครับ เนลลี่ทำทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกิน
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ของเนลลี่นะครับ
ว้าว
เป็นตัวอะไรเอ่ย แน
Mermaid ค่ะ
่ ทำไมศิลปินปากเลอะขนาดนี้ล่ะครับ ทำไปกินไป
หนึ่ง
มาแล้วของเฌอแตม
สอง สาม
ชึบโอ้โหปลากระเบนสวยงาม
สวยงามเฌอแตมอะเขาทำลายเองคือจริงๆแล้วว่าจะเป็นสีน้ำตาลล้วน
เอออ๋อ นี่เขาก็จะมี signature ของเขาว่าตัวมีขาวด้วย
ๆอ่า เขาทำพุงขาว
อ่า create
อยากกินหาง กินหางไหม
โอ้โห เสร็จแล้วกินเลย อร่อย กินเลย โอ้โหท่ามกลางความตกตะลึงของเพื่อนๆทำไมไม่รอเพื่อนเลย
Can I tell you something? Can I tell you something?
เจ็บมากสงสารมาก พอทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็มากินข้าวกันครับ
ตอนนี้เราทานอาหารกลางวันกันที่ร้าน Chocolate Factory เขาใหญ่นะคะบรรยากาศดีมากค่ะเพิ่ง renovate ร้านใหม่นะคะ เฌอแตมมากินมักกะโรนีอบชีส อร่อยป่ะเฌอแตม ดูนัวน่ากินมากเลยส่วนของไออุ่นเป็นคาโบนาร่า
อร่อยไหมไออุ่น
แล้วก็ สไตล์อิตาลีนะคะเราต้องมีสาวอิตาเลียนแท้อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่
เจมม่ากินเป็นพิซซ่า Parma ham ใช่ไหมคะ
อร่อยไหมคะ อร่อย
นี่เนย่าอาหารว่างเนย่าไม่กินมือนี้
อาหารว่างนี่แม่เนย่าไม่ไม่หิวอะครับเนย่า <laughs> ยังไม่มาของเนย่ายังไม่มา
เนย่ากำลังมา
เออโหเมนูอาหารของที่นี่นี่นึกว่า encyclopedia นะ
ขอบอกว่าใช้เวลาสั่งนานมากเพราะน่ากินทุกอย่างเลย
เออตัดสินใจยาก
ใช่อาจพวกขนมนี่ก็น่ากินนะคะแต่ว่ามาทางนี้ค่ะ
นี่โอ้โหดูเครื่องดื่มมาแล้วครับ
นี่ อันนี้คือเป็นช็อกโกแลต
อันนี้จะเป็นไอซ์โกโก้นะ
ไอซ์โกโก้นะคะแล้วก็นี่ก็คือช็อกโกแลตเย็นตัว signature ของที่นี่อันนี้ของแม่เขาให้เลือกความเข้มข้นของช็อกโกแลตได้หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
แม่สั่งมาเจ็ดสิบ
แม่ เจ็ดสิบกลางๆนะคะนี่มาดูเมนูคือน่ากินมากโย
อ่ะเลยเจ็บมากเลยเอามาให้เลย
พวกสเต็กสารพัดสปาเกตตี้พิซซ่าและที่สำคัญ
อิ่มไหมอ่ะ ไม่อิ่มเหรอ
สำหรับเราคนไทยนะคะชอบอาหารไทยก็มีอาหารไทยปลากระพงสามรสค่ะ อาหารไทยพะแนงหมู เห็นไหม
มีทั้งไทยมีทั้งยุโรป
สมมติว่าเราอยากกินไทยโยอยากกินยุโรปใช่ไหมก็มากินด้วยกันที่นี่ได้
อาหารนี่เหมือนหลุดออกมาจากเมนูทุกอันเลย
ตรงปกสุดๆอะเหมือนแล้วน่ากินมากสิ่งนี้คืออะไรนะคะเนื้อย่างจิ้มแจ่วใช่ไหม
ผมบอก อือหืออืม
นี่ไงเรามีทั้งไทยทั้งเทศนะคะ
เนี่ยอันนี้ก็อิตาลี
อิตาลีนะคะ
นี่ก็อีสาน
อืม อร่อยมาก
อยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงอร่อยแบบ surround มากรอบข้างมีแต่พูดว่าอร่อยอร่อย
อืม ทางฝั่งนี้เป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
สุดยอดครับ นี่เป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วระดับ medium rare
จะบอกว่าทางอาหารไทยอะค่ะ ก็อร่อยรสชาติแบบจัดจ้านถึงเครื่องอะค่ะช็อกโกแลต signature ของที่นี่นะคะที่แม่เลือกความเข้มข้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยมาก ใครชอบโกโก้เย็นนะคะ ช็อกโกแลตเย็นนะคะ ต้องที่นี่
ไม่ค่ะเราต้องลงฝั่งนี้เป็นอุโมงค์
อ๋อเหรอเขาให้เราลงตรงนี้เหรอไม่ใช่ตรงนี้เขาเอารถขึ้นมา
นี่เขามี
อ่ามามามาอ่า เออ เออค่อยๆดึงดึงเบาๆดึงเบาๆมันจะชะลอถ้าดึงเยอะมันจะหยุดเลย อ่าดึงเบาๆดึงเบาๆอ่านั่นแหละเออไป
ขับลูชค่ะ
รูทน้อยๆของเรา
ลงไปตรงนั้น แล้วก็ รถก็จะถูกลำเลียงมาตามสายพาน แล้วก็ลงไปอีกรอบหนึ่ง
เออ
วันนี้คือดีมากที่อากาศดีๆอ่ะ ไม่มีแดดเลยอ่ะ
Is it scary?
จบจากรูทก็ขึ้นไวกิ้ง เขาบอกว่าห้ามยื่นแขนออกนอกตัวเครื่องนะครับ
พี่เข้ามาสูงไหมคะ
พี่เขาบอกว่าสูง
เก้าสิบองศา
เก้าสิบองศาคืออะไรรู้ป่ะ
ห้า
คือตั้งฉาก
No, it's not.
<laughs> ไม่ได้ได้ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ดูน้องยังเล่นเลยเห็นป่ะ
มันกี่องศาคะ
ไม่พี่เขาปรับได้
ไม่เสียวแล้วเอาไปเฌอแตม
แล้วพ่อกันเล่นสิ
ถอนตัว ไม่เอาเหรอ แม่ไวกิ้งเหรออาเจม่าเอาไหมครับไม่เอาเจม่าก็ไม่เอาอ่ะไป
มาดูความหวาดเสียวที่คุณพ่อต้องเล่น
ดู
ฝั่งนี้คือโยก้านะคะ ฝั่งนี้คือ
ยาลี
แอนเดลี่ เป็นไงบ้าง มันเปล่า อันนั้น
อยากเล่นอีกพี่บอกอยากเล่นอีก เบรกให้ได้นะลูกเบรกให้ได้นะ
มาเที่ยวเขาใหญ่นะคะ กิจกรรมเยอะมากเลยนะ จริงๆ กิจกรรมวันนี้ยังไม่หมดนะคะ แต่แบตเตอรี่กล้องเราหมดแล้วนะ ตอนนี้เด็กๆก็ไปสนุกกับการขับรถ เอ ที วี อยู่นะคะ วันหยุดก็มาเที่ยวเขาใหญ่กันนะ แล้วถ้าเกิดชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ คอมเมนต์ไว้เยอะๆ เราจะมาทำให้ดูกันบ่อยๆ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ